ทางปปส ภาคสองดำเนินการไปทั้งหมด
ทำมา Happy Water ไหม ไม่ได้ทำ
ผลิตยาพวกเนี้ยคืออะไร
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เครื่องผลิตยาครับไม่ใช่เครื่องของผมครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ของพี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันผลิตยาหรือเปล่าผมไม่รู้
เอาแล้วมันมาอยู่บ้านพี่ได้ไงอะ
ก็คืออันเนี้ยผมยังไม่รู้เลยมันเครื่องอะไรมันผลิตยาหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
อ๋อครับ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 
เพราะผมไม่ได้ยุ่งตรงนี้เลยมีรุ่นน้องมาแล้วก็ขนมาแล้วก็เอาไป
ของทั้งหมดเป็นของเราเรารับสารภาพนะ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่รับครับ
ไม่รับสารภาพใช่ไหม
เพราะไม่ของผมอะครับ
อืม
มีรุ่นน้องมาฝากครับ
แล้วแล้วปืนนะครับปืนเต็มไปหมดเลยพี่
เพื่อนผมเพื่อนผมครับมี
พี่เก็บเอง
มีทะเบียนที่บอกครับ
ชื่อพี่หมดเลยเหรอครับอ๋อ อ๋อแล้วแล้วบ้านนี้ซื้อนานยัง
เอาเปล่าครับผมเช่าอยู่ครับ
อ๋อเช่าอยู่ครับครับ อืม
หมายในเรื่องของการปล้นทรัพย์แล้วก็หมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับผลการปฏิบัติวันนี้นะครับเราก็เข้าปิดล้อมตรวจค้นนะครับก็มีการจับตามหมายนะครับฉายานะครับก็คือ เบนซ์ท่าทรายครับ ก็นะครับผลการตรวจค้นนะครับก็ปรากฏตามที่เห็นนะครับอาวุธปืนนะครับจำนวนมากนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นอาวุธปืนยาวจำนวนสี่กระบอกนะครับแล้วก็ปืนสั้นสืบสวนขยายผลนะครับโดยเราได้รับการประสานงานจากทางกองกับสืบบกนห้านะครับโดยท่านผู้กำกับสืบบกนห้านะครับก็ประสานมานะครับแล้วก็มีการสืบสวนหาข่าวกันจนเราทราบเป้าหมายแน่ชัดว่าอยู่บริเวณในเขตพื้นที่ของเมืองชลบุรีนะครับแล้วมีการ เฝ้าติดตาม เป้าหมายมาสักระยะแล้วนะครับจนทราบว่า ยืนยันว่าน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับโดยเฉพาะยาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนเป็นจำนวนมากครับก็เลยขอขอหมายค้นเข้าค้นนะครับบ้านหลังนี้ครับ
Happy Water นี่คือจำหน่ายในกลุ่มวัยรุ่นหรือเขาบอกไหมครับว่าเขาเอาไปผลิตไปจำหน่ายใคร
ในส่วนนี้ยังอยู่ระหว่างการ ซักถามขยายผลนะครับอันนี้เพิ่งเพิ่งเราเพิ่งเข้าตรวจค้นนะครับแล้วก็ตรวจตรวจยึดตรงนี้นะครับเดี๋ยวในเรื่องของการขยายผลเนี่ยก็เป็นมาตรการหรือเป็นการดำเนินการต่อไปที่เราต้องทำนะครับต้อง สืบสวนขยายผลให้พบเครือข่ายว่าในเครือข่ายเนี่ยมีใครบ้างนะครับเพราะกลุ่มนี้นะครับจากการสืบสืบสวนขยายผลมานี่ก็น่าจะเป็นเครือข่ายใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ